วันนี้เราจะมาเก็บพริกดำ ก็ไม่รู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไร ว่าพริก เห็นเขาเรียกไอ้พริกดำระยอง พริกดำอะไรแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นพริกดำอะไรนะ ก็คือมีผลสุกเยอะแล้ว ฟูผลมันสุกเยอะ เดี๋ยวกลับออกมานี่ มันสุกเยอะ เราก็เลยจะเก็บเพื่อไปขยายพันธุ์ อันนี้ตอนผลที่ยังไม่สุกจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ปลูกไว้หลังบ้านนะ ตรงครัวเลย เป็นพริกดำกับพริกขาวที่แบบปลูกติดกัน ขาวขาวจริงๆนะ ขาวแบบ ขาวปักใต้อะ ขาวที่แบบไม่ใช่พริกเหลือง ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงเหลืองนะ แต่พูดถึงเรื่องพริกดำ พริกดำเราก่อน นี่ เราก็จะมาเก็บไปขยายพันธุ์ นี่ แบบนี้ เราจะเอาไปเพาะ อยากมีสักแบบ 100 ต้นเนี่ย อันนี้คือมีน้องให้มา ก็ขอบคุณอย่างมาก 2 ปีแล้วมั้ง เราเพิ่งได้มาแบบให้น้อง น้องน่าจะให้มา 2 ปีแล้ว เพิ่งจะได้มาแบบจริงจังอะ มันเพาะแล้วมันมีอยู่สองต้นนะตอนนี้ <laughs> ก็จะทยอยเก็บไปเพาะเมล็ด ไม่รู้ว่าจะเพาะแบบไหน นี่คุยสัพเพเหระเรื่องพริกดำ เอาจริงๆก็คือส่วนตัวยังไม่เคยชิมเลยว่ามันเผ็ดหรือไม่เผ็ด <laughs> แล้วก็จะมา ไม่รู้ว่าเม็ดมันจะสมบูรณ์ไหมนะ เห็นไหม มันดำแดง นี่ ใบแดง นี่ เวลาสุกสีแดงนะ พริกดำเวลาสุกสีแดง นี่มาเก็บพริกเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรมาฝาก เดี๋ยวเราจะเพาะ เพราะเดี๋ยวจะเอาไว้แจก ถ้ามีต้นกล้าเดี๋ยวก็จะเอาไว้แจกเพื่อนๆ แฟนเพจในไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง ให้มันเกิดก่อนแล้วกัน เก็บไปได้ 4 เม็ดแล้วล่ะที่จริงแล้ว อันนี้จะเก็บอีก 2 เม็ด คือจะรอให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน ประมาณว่าย่นๆ เหมือนจะไอ้นี่ เราก็จะทยอยเก็บไป ไปเก็บเมล็ดแล้วก็เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์แล้วก็จะมีขายด้วยแหละ แต่ว่าก็จะเอาไว้แจกในไลฟ์ด้วย ถ้าใครที่แบบเข้ามาชมไลฟ์ มีส่วนร่วมในไลฟ์ของทางเพจ นี่ ถ้าใครสนใจนะ ก็พื้นฐานมันก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ มันก็น่าจะเผ็ดแหละ แต่ยังไม่อยากชิมตอนนี้ เดี๋ยวไปทำคลิปชิมพริกดำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้แค่พามาดูต้น เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ปลูกทิ้งๆขว้างๆแบบ ไม่มันไม่งามอ่ะพูดง่ายๆคือต้นมันไม่งามนะ อันนี้ทิ้งไว้ในกระถางเป็นปีแล้วเพิ่งเอาลงดิน แบบบ้านเพิ่งเสร็จก็เลยเอามาลงสวนครัวหลังบ้าน มันก็เพิ่งจะดกเนี่ยเขาเรียกดกไหมก็ดกขึ้นนะ ดกขึ้นหลังจากที่ ในกระถางมันก็ไม่ค่อยติดลูกมันไม่ติดเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อย แต่นี่คือโอ้นี่มันอยู่ทุกแบบอยู่ทุก ยอดเลยเห็นไหมมีลูก มีไล่รุ่นไล่รุ่นมาอย่างนี้ เราก็จะเก็บผลสุกไปทำพันธุ์ก่อน แล้วก็อนาคตอันนี้ก็จะ ถ้ามีเยอะนะถ้าปลูกเป็นร้อยต้นก็จะเป็นแบบเอาไว้ตำน้ำพริกเอาไว้จะทำอะไรกินปกติแหละ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชิมพริกดำนะลูกโดดเนี่ยกับไส้กรอกแล้วกันเนาะ มันจะได้ เหมือนมีอะไรแก้มหน่อยนี่ถ้ามันจะเริ่มสุกมันจะเขียวแก่ แบบนี้เลยลูกแก่ แก่แล้วก็จะออกแดงทีนี้นะ โอเคเดี๋ยว จบคลิปนี้เท่านี้แหละเอามานั่งคุยสเพลาหลังบ้าน นี่พริกดำ